ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจชายแดนภาคใต้นะครับ3 จังหวัดตรงนี้ก็มีระดับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ลงไปควบคุมกับการดูแลโดยเฉพาะเรื่องการบริหารงานต่างๆนะครับมีอยู่แล้วครับ
ครับ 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 มีอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นในการ ทำงานตรงนี้เนี่ยที่ถ้าท่านผู้ชมชมอยู่เนี่ยก็ที่มาพูดนี้คือไม่ได้หมายความว่าจะเป็นท่านพลตำรวจโทเฉลิมเกียรติท่านเดียว
ครับถูกต้อง
มีเพื่อนๆตำรวจที่เราแบ่งภารกิจแบ่งพื้นที่กันอยู่
ครับถูกต้องถูกต้องครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จะเป็นอย่างที่เราเห็นตรงนี้ฮะ ก็ ในกรุงเทพกับต่างจังหวัดนี่ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะถ้าพูดถึงแล้วมีทั้งรถสายตรวจบ้าง
ครับ
นะฮะ
ก็
ตั้งด่านบ้าง
คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่งานเนื้องานในกรุงเทพนี่มีประชากรค่อนข้างที่มากนะครับและมีเขตที่เป็น
ครับ
ย่านธุรกิจค่อนข้างที่จะ
ครับ
มากกว่าในเขตต่างจังหวัดนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นการทำงานโดยเฉพาะเรื่องการป้องกันความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ ครับ
ในของกรุงเทพมหานครนี่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ ความเข้มงวดแล้วก็การที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะครับในส่วนของต่างจังหวัดนี่เนื่องจาก ความเป็นอยู่สถานการณ์สภาพความเป็นอยู่รวมทั้งเกี่ยวกับความ
ครับ
คุ้นเคยของประชาชนในพื้นที่ก็จะทำให้การทำงานต่างๆค่อนข้างที่จะ
ครับ
สะดวกและง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ครับ
ครับ ถ้าพูดถึงว่าการเสียชีวิตของคนในกรุงเทพในเทศกาลต่างๆไม่ค่อยมากเท่าไหร่หรอก
ครับไม่ค่อยมาก
แต่พื้นที่ที่ท่านรับผิดชอบเนี่ยเป็นงานช้างเลยเพราะว่าคนเสียชีวิตส่วนใหญ่ก็คือสายอีสานสายเหนือ
ถูกต้องครับ
สายใต้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
ครับไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
นโยบายที่ท่านเน้นมากเลยว่าทีละข้อเลยให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
คือในช่วงสงกรานต์นี่นะครับคือทางท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์นะครับ
ครับ ครับ
ท่านให้นโยบายในการที่จะ ดูแลความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วก็เรื่องการเกิดอุบัติเหตุการป้องกันอาชญากรรมต่างๆนะครับในช่วงนั้น
ครับ ฮะ
รวมทั้งที่ทางท่านพลเอกเพียวท่านพลเอกปานสิริประภาวัฒน์นะครับรองผบ.ตร.
ครับ อืม
ด้านป้องกันปราบปรามนะครับที่ท่านให้ในแนวทางในการปฏิบัตินี้ครับ
ครับ ครับ
คือเน้นหลักๆก็คือเรื่องการป้องกันอาชญากรรมในช่วงที่มีเทศกาลสงกรานต์นะครับตรงนี้
ฮะ ครับ
เราก็พยายามเน้นที่จะให้ ตำรวจของเรานี่ตั้งจุดสกัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดแล้วก็มีการระดมการกวาดล้างนะครับ
อ่า อ่า
ในช่วงวันที่8ถึงวันที่2นี้ต้องทำให้เต็มที่ในระดับสถานีตำรวจเนี่ยต้องทำคือหมายว่าเราตรวจเราเน้นการตรวจ
อืม กวาดล้างนี่กวาดล้างอะไรฮะ อ่า ครับ
แต่ในภาพรวมก็คือเราพูดว่า ในภาษา
กวาดล้าง ตำรวจ
ของตำรวจคือทางราชการของที่เราใช้ก็คือกวาดล้างนะครับตรงนี้แต่จริงๆก็คือการตรวจนะครับแล้วก็ดูค้นว่าตรงนี้มีจุดไหนล่อแหลมหรือเสี่ยงที่น่าจะเกิดอันตรายแล้วก็เข้ามีการตรวจค้น
อ่า ครับ อืม เอาเป็นนั้นว่า อย่างสมมุติว่าทางภาคใต้เนี่ยนะหรือว่าถนนใหญ่ๆส่วนมากเนี่ยนะครับ
ครับ
ผู้ที่ ผู้เอายกตัวอย่างง่ายพวกบรรดา แก๊งหรือกลุ่มต่างๆที่อยู่ในธุรกิจที่ผิดกฎหมาย
ครับ
พวกนี้จะมีการดัดแปลงรถ
ถูกต้องครับ
บางทีติดฟิล์มดำหมดเลยหรือท่อไอเสียใหญ่
ครับ ครับ
แต่เป็นรถระดับเดียวกันกับที่เราขับเนี่ยแต่พวกนี้เป็นรถที่มีความเร็วสูงมากมีการดัดแปลงเครื่อง
ถูกต้อง ครับ
อันนี้คือยกตัวอย่าง
ครับ
อย่างเช่นประชาชนเห็นอะไรที่ผิดปกติบางทีประชาชนไม่รู้เพราะฉะนั้นข้อสังเกตอย่างเช่น การจดจำรูปพรรณสันฐานบุคคล
ครับ
เพื่อช่วยตำรวจให้ ติดตามผู้ร้ายได้
ครับ
หรือว่าสังเกตยานพาหนะตรงนี้ท่านจะให้ข้อสังเกตยังไงเอาเรื่องบุคคลก่อนแล้วหลังจากนั้นเรื่องยานพาหนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเจออะไรผิดสังเกตขณะที่เดินทางหรืออยู่ในชุมชนเราควรจะโทรไปที่เบอร์ไหนหน่วยไหนเชิญเลยครับ
คือถ้าเกิดประชาชนนี่ในพื้นที่นี่ครับ ถ้าเกิดคนนอกถิ่นต่างถิ่นมาเนี่ย
อ่า
คนในพื้นที่เขาจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าคนนี้มีลักษณะแตกต่างจากคนในพื้นที่อยู่แล้ว
อ่า ครับ
การแต่งกายรูปแบบผมหรือใส่แว่นตาหรืออะไรหรือลักษณะท่าทางการพูดนี่เขาจะรู้เลยทันทีนะครับตรงนี้เขาสามารถที่จะให้ข้อมูลได้ทันทีนะครับเอานี้เฉพาะตัวบุคคลก่อน
อ่า ครับ ครับ
การแจ้งเนี่ยแจ้งข้อมูลเบื้องต้นก็สามารถแจ้งได้191ทั่วประเทศเลย
191
ครับทั่วประเทศได้หมดครับคือ
ทั่วประเทศนะ
ในต่างจังหวัดก็จะ โยงไปที่สถานีตำรวจในแต่ละพื้นที่ในแต่ละกองบังคับการนะครับจังหวัด
ครับ ถามนิดนึงนะครับพอพูดถึง191 191นี่มีผลเรียกว่าเป็นไปตามที่ประชาชนคาดหวังเนี่ย ตอนนี้ไม่ต้องเอา 100% หรอก
ครับ
90% ไหวไหมเพราะว่ามีข้อสันนิษฐานอยู่2ประการ
ครับ
ประการที่1คือคนโทรเข้าไปเยอะมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีการตอบรับ
ครับ
ประการที่2ตอบรับแล้วไม่ต่อยอด
ครับ
นะครับ
ครับ
แบบไหนยังไง
คือเอาประการแรกก่อนนะฮะ
ครับ
คนโทรมาเยอะเนี่ยเพราะว่าหนึ่งการโทร191นี่ผู้โทรไม่ต้องเสียเงิน
อ่า
เพราะนั้น พอโทรปั๊บเนี่ยก็ในเมื่อไม่เสียเงินก็สามารถที่จะโทรได้ตลอด
ครับ อ่า
แล้วก็เรื่องต่างๆที่เข้ามาบางทีไม่มีการ เราเปิดโอกาสไม่จำกัดใครเพราะนั้นเขาสามารถโทรมาได้ตลอด
งูเหลือมผ่านหน้าบ้าน 191
ถูกต้องก็โทรตลอด
สามีทะเลาะกัน191
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยข้อมูลค่อนข้างดีเยอะ
เยอะ
บางทีตำรวจของเราที่มารับหน้าที่รับโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
ก็มีจำนวนจำกัดนะครับอาจจะ 30 40 คนแต่จำนวนหมายเลขโทรศัพท์หรือเสียงโทรศัพท์ที่เข้ามาค่อนข้างที่จะมากนะครับเพราะฉะนั้นการรับมันจำนวนมากนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นอาจจะ
ห้า ครับ ดังนั้นให้เข้าใจไว้ด้วยว่า
เรา
ไม่ใช่ว่าตำรวจหลับไม่มี
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่หลับแต่ปัญหาคือ เรื่องเยอะแล้วบุคลากรเนี่ยไม่พอ
ครับถูกต้อง
ก็ต้องขอไปพี่น้องประชาชนไปตรงนี้ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้ดีขึ้นกว่านี้
ครับ ครับผมจะพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับตรงนี้แล้วก็
ครับเรื่อง 191
ครับและอีกอันหนึ่งก็คือในกรณีที่จะไปต่อยอดนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ 191ที่รับข้อมูลมาแล้วสามารถที่จะติดต่อประสานงานไปที่สถานีตำรวจทุกสถานีตำรวจที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการโดยเร็วนะครับตรงนี้ครับ
ครับ ครับ อ่า ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือในส่วนของ191แต่นี้ว่ายกตัวอย่างง่ายๆว่าไม่ต้องสมมุติว่ามันจะเป็นเหตุการณ์จริงอ่ะไม่ต้องสมมุติมันอาจจะเกิดขึ้นจริงคือ
ครับ
ยกตัวอย่างว่าถนนสายมิตรภาพขึ้น
ครับ
อีสาน
ครับ
เกิดพี่น้องประชาชนกำลังขับรถอยู่เนี่ยเห็นรถ ปิกอัพหรือเห็นรถเก๋งที่มันผิดสังเกตอะไรที่คิดว่าน่าจะผิดสังเกตประเภทหนึ่งความเร็วสูงฟิวเลยหรือว่าขับชวับชวับอะไรเงี้ย
ครับ
หรืออะไรที่เป็นน่าจะเป็นข้อสังเกตนะครับ
คือในกรณีที่ประชาชนเห็นว่ารถที่ ใช้ในทางร่วมเดียวของ ตนเองเนี่ย
ครับ
ดูแล้วน่าจะเกิด ความ เสี่ยงต่อการที่เกิดอุบัติเหตุนะครับหรือว่าอาจจะไปทำให้รถคันอื่นเขาเกิดความเสียหายได้
ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะโรงพักหรือว่าตำรวจทางหลวงได้ตรงนี้แจ้งได้อยู่แล้วครับ
ครับ แจ้งได้อยู่แล้ว
แจ้งได้อยู่แล้วครับ
ท่านให้ตำรวจทางหลวง ในพื้นที่ที่ท่านดูแลนะฮะเฉพาะพื้นที่
ครับครับ
แต่พื้นที่อื่นนั้นก็แล้วแต่นโยบายของผู้ที่รับผิดชอบนะครับ
ครับ
ในส่วนของพื้นที่ของท่านเนี่ยท่านมุ่งเน้นไปถึง เขาเรียกว่าเป็นศูนย์พักระหว่างทางไหม
ครับตรงนี้คือบางเราจะจัดโดยเฉพาะ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยเฉพาะกองบังคับการตำรวจทางหลวงเขามีนโยบายอยู่แล้วนะครับตรงนี้ที่จะช่วยดูแลประชาชนที่เดินทางมาไกลๆนะครับเหนื่อยอาจจะมี
ครับ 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 ครับ
จุดบริการให้พักหรือตรงนี้นะครับตรงนี้มีอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่เพราะนั้นแต่ขณะเดียวกันในส่วนราชการอื่นเขาก็เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ
เตรียมไว้อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ในการทำงานของตำรวจครั้งนี้ในการทำงานของท่าน
ครับ
มีหน่วยงานอื่นที่เราเชื่อมโยงหลักๆมีอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีครับคือการทำงานนี่ในภาพรวมเนี่ยเราต้องบูรณาการกันคือตำรวจทำคนเดียวไม่ได้ผมที่ผมเรียนแล้วนะครับ
โรงพยาบาล
ถูกต้องไหม
ระหว่างทาง
ครับไม่ว่าจะเป็นของสาธารณสุขโรงพยาบาลเองของป้องกันป้องกันภัยปภ
เฮลิคอปเตอร์
ฮะเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจเรามีอยู่นะครับแล้วก็แม้แต่ของหน่วยงานอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้พูดเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็มาช่วยกันในภาพรวมจังหวัดเองนะครับทางท่านผู้ว่าหรือหน่วยงานอื่นๆหรือของทหารเองก็ช่วยกันตรงนี้นะ
ครับ ครับ
เราทำงานในภาพรวมนะครับ
อืม
เพราะว่าเราอยากให้การทำงานเนี่ยเป็นลักษณะที่ช่วยกัน
อืม
แล้วก็บูรณาการนะครับในการที่แก้ปัญหาตรงนี้
อืม ให้รู้ว่าประเทศก็เป็นของเราทุกคนควรจะช่วยกัน
ครับถูก ช่วยกันครับ
ไม่จำเป็นจะต้องติดยึดว่าเราอาชีพนี้เราจึงต้องทำแบบนี้
ถ้าไม่จำเป็นครับครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ แต่ให้เป็นหูเป็นตาก็เมื่อสักครู่เราพูดกันถึงเรื่องของบุคคลยวดยานพาหนะแล้ว
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งช่วงเมษาหน้าร้อนมาก
ครับ
ไฟมันก็ดันมาไหม้ตรงนี้จริงๆมันก็เป็นเรื่องของตำรวจดับเพลิง
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ตรงนี้ผมก็คิดว่าในพื้นที่ที่ท่านดูแล
ครับ
ท่านมุ่งเน้นเรื่องนี้ยังไงบ้างเรื่องไฟฟืนไฟ
คือสำหรับเรื่องไฟป่านะครับตรงนี้นะฮะ
ครับ
เราให้แนวนโยบายในการทำงานของตำรวจในพื้นที่นะครับ
ครับ
คือ ขั้นแรกเราต้องเตือนเขาก่อน
อืม
เตือนให้เขารู้เข้าใจนะครับตรงนี้หลังจากเตือนแล้วต้อง
ครับ
ทำความเข้าใจเตือนแล้วก็รณรงค์
ครับ
เสร็จแล้วก็ บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับตรงนี้คือเราต้องบางครั้งนี่ประชาชนเขาอยู่ในพื้นที่เขาประกอบอาชีพมานานเขา
ครับ
คิดว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ย อาจจะ ไม่อาจจะทำได้ตลอดนะครับตรงนี้แต่จริงๆแล้วเราต้องทำความเข้าใจเขาให้ความรู้เขาตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจเตือนรณรงค์ว่าตรงนี้มันสิ่งไม่ดีทำให้เกิดมลพิษแล้วก็ทำให้เกิดการ
ครับ
สัญจรไปมาทางอากาศนี่เกิดความ เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับตรงนี้สุดท้ายถ้าเกิดเราเตือนแล้วรณรงค์แล้วแล้วยังทำอยู่ก็บังคับใช้กฎหมายให้อย่างจริงจังครับ
ครับ ครับอันนี้ก็คือในส่วนเรียกว่าในส่วนงานของตำรวจเอาเรียกว่าระดับนโยบายและแผนแต่นอกเหนือจากนั้นท่านคิดว่าท่านอยากจะขอความช่วยเหลือขอความร่วมมืออะไรจากพี่น้องประชาชนเป็นพิเศษไหมครับคุยกับพี่น้องประชาชนตรงๆเลยแล้วเขาเรียกว่ามันเป็นความเสียหายหรือมันเป็นความผิดที่
ถูกต้อง ครับครับ
ค่อนข้างที่จะซ้ำซาก ที่มันอาจจะเกิดขึ้นบ่อย นะครับอันนี้จะขอร้องความร่วมมืออะไรจากพี่น้องประชาชนเชิญเลยครับ
ก็ ครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับไฟป่านะครับก็อยากขอความกรุณาแล้วก็ขอความร่วมมือจากภาคประชาชนในการที่จะช่วยกันดูแลเพราะว่าโดยเฉพาะป่าไม้นี่ครับอยากจะให้ อนุรักษ์ไว้เพราะว่าถ้าเกิดเราไปทำลายหรือเผาหรือทำให้เกิด ความสูญเสียต่อป่าไม้ก็จะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะ ทำให้โลกร้อนขึ้นมาแล้วก็ส่งผลต่างๆรวมทั้งการเผาป่าก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้มันทำให้เกิดมลพิษเสียรวมทั้งเกิดควันที่ทำให้ เกิด อุปสรรคต่อการจราจรทางอากาศแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับตรงนี้ก็อยากขอความร่วมมือจากภาคประชาชนทุกท่านด้วยครับ
ครับอันนี้ในส่วนพื้นที่งานของท่าน
ครับ
ผลที่จะก่อให้เกิดปัญหาด้านอาชญากรรมหรือว่าความไม่ปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะสีเข้มหน่อยอันเรื่องที่เกี่ยวกับยาเสพติดเป็นเส้นทางลำเลียงขึ้นล่องเหนืออีสานนี่
ครับ
ตรงนี้ถึงแม้ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงแต่ก็มีผลเชื่อมโยงไปได้เหมือนกันกับความปลอดภัยของประชาชน
ถูกต้อง
ในช่วงสงกรานต์ตรงนี้ท่าน
ครับ
ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนยังไงครับ
คือครับโดยเฉพาะเรื่องปัญหายาเสพติดนะครับเป็นปัญหาที่เรายกระดับขึ้นถึงระดับชาตินะครับแล้วก็ขณะเดียวกันทางรัฐบาลเองก็ให้ความสนใจทางท่านผบ.ตร.เองก็ให้ความสนใจตรงนี้โดยเฉพาะในการที่จะเน้นทุกจุดทุกพื้นที่ให้มีการตั้งจุดสกัดจุดตรวจนะครับตรงนี้เรามีจุดตรวจในครอบคลุมในพื้นที่
ครับ
ตำรวจทางภาคเหนือทั้งหมดนะครับ
ครับ
ตรงนี้จะมีจุดตรวจตลอด 24 ชั่วโมงนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนทุกท่านนะครับว่าในการที่มีข้อมูลเบาะแสหรือสงสัยใน การกระทำความผิดของคนเนี่ยเราสามารถที่จะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยคนอาจจะไปเน้นเรื่องการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเพราะนั้นอาจจะมีช่องว่างตรงนี้ก็อยากขอความร่วมมือจากภาคประชาชนที่ช่วยกันตรงนี้นะครับ
ครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือเรื่องของ การลักพาตัวเด็ก มีบ้างไหมครับในช่วงนี้เหมือนกันช่วงคนกำลังมั่วๆอะไรต่างๆเคยมีเรื่องนี้
ตรงนี้เดี๋ยวผมขอตรวจสอบข้อมูลนิดหนึ่งครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่
ครับ ยังไม่ได้อยู่ในเรื่องนี้เป็น
มันยัง ครับยังไม่
เรื่องหลักแต่เห็นเป็นข่าวหนังสือพิมพ์
ครับ แต่ถ้ามีเราก็ต้องดำเนินการอย่างจริงจัง
เอาเป็นว่าทุกเรื่องกันแล้วกัน
ถูกต้องครับและ
นะครับ
อีกอันนึงที่อยาก จะนำเรียนก็คือเรื่องของการให้ความปลอด
ครับ